สวัสดีครับ พบกับครูเสือนะผมคนเดิม วันนี้อยู่ในตอนที่มีชื่อว่าอาทิตย์ละ สอง สาม คอร์ดนะครับ วันนี้จะมาสอนจับคอร์ด F sharp major หรือเรียกง่ายๆคือมันเป็นคอร์ดทาบนั่นเอง F sharp major เนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดนะฮะสี่นิ้วเลย โดยการที่ใช้นิ้วชี้เนี่ยทาบนะฮะจับทั้ง หก เส้นเลย มีวิธีการจับยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาดูวิธีการจับคอร์ด F sharp major นะผม นิ้วชี้ทาบลงไปที่เฟตที่สองนะครับผมช่องที่สองนะ นิ้วกลางนะผมนิ้วกลางของเรากดไปที่สายสามนะผมสายสามช่องที่สามนะครับนี่นะสายสามช่องที่สามนิ้วนางกดไปที่สายห้าช่องที่สี่นิ้วก้อยกดไปที่สายสี่สายสี่ช่องที่สี่นะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นี่ดูตามภาพได้เลยนะครับมันจะเหมือนกับคอร์ด F เลยนะวิธีการจับอะเพียงแค่มันกดคนละช่องคอร์ด F อะเราจับช่องแรกถ้าขยับมาอีกช่องนึงนี่เสียงสูงขึ้นเป็นคอร์ด F sharp ไปฟังกันอ่าเสียงก็จะประมาณนี้นะผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมคอร์ด F sharp major จริงๆนะฮะจะเรียกว่าจับยากก็ยากนะแต่ว่าจะง่ายก็ง่ายครับผมหากเรารู้วิธีการรู้วิธีการปรับการวางนิ้วที่ถูกต้องนะครับผมการวางนิ้วโป้งนะฮะที่ถูกตำแหน่งมันจะได้แบบออกแรงได้ถูกจุดนะครับผมเราก็จะสามารถจับได้อย่างสบายๆนะครับผมแต่ที่สำคัญคือเราพยายามจับบ่อยๆนะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับผมจับให้มันทุกวันจับให้มันบ่อยๆจับไปเลยพวกคอร์ดทาบต่างๆนานาทำซ้ำไปเรื่อยๆแล้วเราจะจำเราจะแข็งแรงเองนะครับผมพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับบ๊ายบาย